เดือดร้อนน่ะลิงเนี่ยกระจกก็แตก
อืม
มอเตอร์ไซค์ก็ดูที่เนี่ยเยินหมดเลยกลิ่นมันก็แรงพอ20 ปีหลังมันออกลูกออกหลานมันก็เยอะขึ้นไงชาวบ้านก็เดือดร้อนเนี่ยบางทีคนมาจอดรถเนี่ยพอซื้อเสื้อตัวพอจะขึ้นรถลิงดึงขอบยางออกไปแล้ว
ถ้าน้องมีแค่หนังสติ๊กเนี่ยยิงไปปุ๊บเนี่ยเขารู้ว่าไม่มีลูกเนี่ยเขาอาจจะจู่โจมเรานะ
บางครั้งเราต้องใช้ปืนบีบีกัน
ใช่ใช่ครับก็คือแค่ขู่เขาแหละ
กว่า 20 ปีที่ชาวบ้านต้องเจอกับปัญหาลิงบุกบ้านค่ะ พยายามแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขสักที เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาก็เดือดร้อนน่ะลิงเนี่ยกระจกก็แตก
เดือดร้อนยังไง อืม
มอเตอร์ไซค์ก็ดูที่เนี่ย
เยิน
เยินหมดเลย เดือดร้อนเนี่ยก็ดึงหมดเนี่ย
เออ
เดือดร้อนไหมล่ะ เนี่ยดู ทั้งเยี่ยวทั้งขี้เหม็นไปหมดเลย
เออ
เราก็ตื่นมาก็เจอเยี่ยวลิงขี้ลิงแล้ว
แล้วกลิ่นมันก็แรง
กลิ่นมันก็แรงเพราะตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อ20 ปีที่แล้ว ลิงยังไม่ค่อยมี
อืม
พอ20 ปีหลังมันออกลูกออกหลานมันก็เยอะขึ้นไง
อือฮึ
เมื่อก่อนมันมีแค่ตรงปางไอ้เจ้าพ่อสามกากับปางสามยอด
อืม
พอตอนหลังมันเยอะขึ้นไงพอมีลูกมีหลานก็แตกกระเจิงกันไปตามตึกหากินไปทั่วเลย ชาวบ้านก็เดือดร้อนเนี่ยอย่างเสาดาวทัศน์เนี่ยขึ้นไม่ได้เลย
อืม อืม
ขึ้นไปจานดาวเทียมวันเดียว พอขยมหักหมด ขึ้นไม่ได้เลยเดือดร้อนนะ มันแบบจำนวนมันเยอะไง
เยอะขึ้นใช่ไหม
เยอะขึ้นไง
อืม
ออกลูกออกหลานเนี่ย เมื่อก่อนมันมีแค่2 ตัว 3 ตัวก็ทนได้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้โอ้โหเป็นร้อยเลยคนมาจอดรถเนี่ยพอซื้อเสื้อตัวพอจะขึ้นรถลิงดึงขอบยางออกไปแล้ว
อ๋อ
ครับกระจุยสองข้างเลยหายไปเลย
อืม
เนี่ยเดือดร้อนมากไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีเลยเหรอ
มันก็ออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเนี่ย
มาเรื่อย
เสื้อผ้าแขวนไม่ได้เลยอะ
เนื่องจากว่าลิงเนี่ยเขาจะ ค่อยๆขยับออกมาแล้วก็
อ๋อ
กลางคืนเนี่ยเรียกว่าเขานอนอยู่บนอาคารของเรา
บนของเราเลยอืม
ใช่ก็คือบนดาดฟ้าของผมเนี่ยต้องพยายามที่แบบว่ากวาดมูลลิงอุจจาระของเขาเนี่ยเรียกว่าประมาณ2 อาทิตย์ต่อครั้งเลยทีเดียว
แล้วกลิ่นแรงด้วย
ก็แล้วก็จะอุดมันจะไปอุดตันตามท่อระบายน้ำแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าสมมุติ ในช่วงที่เขามีงานเนี่ยมีการจุดพลุอะไรเนี่ย
อืม
แถวนี้จะเต็มไปด้วยมูลลิง
อ๋อ
เต็มไปหมดเลย
อืม
ก็แล้วก็คือถ้า เมื่อก่อนเนี้ย
อืม
การที่ว่าทางราชการอาจจะไม่ได้เข้ามาควบคุมก็จะมีคนมาให้อาหาร
อ๋อ
เขาไม่สนหรอกว่าเขาสงสารลิงเขาก็จะให้ไปทั่ว
อืม
มันก็จะเยอะมากมันก็จะยิ่ง
มัน เหมือนแพร่กระจายด้วยใช่ไหมคะ
คือคนสงสารตรงนี้ก็มาให้ตรงนี้ ขยับไปเรื่อยมันก็จะ เรียกว่าไงแตกฝูงออกไปเรื่อยๆ
ตำรวจต้องจัดระเบียบจราจรค่ะ ส่วนเจ้าที่เทศบาลต้องคอยไล่ลิงเพื่อไม่ให้ก่อความวุ่นวายกับชาวบ้าน แล้วชาวบ้านนะคะต้องพกบีบีกันเอาไว้ค่ะ เพราะว่าใช้หนังสติ๊กแล้วเอาไม่อยู่ค่ะ ไปติดตามเรื่องราวความเดือดร้อนกันต่อค่ะ
ก็คือในบางครั้งเนี่ย ถ้าน้องมีแค่หนังสติ๊กเนี่ยยิงไปปุ๊บเนี่ยเขารู้ว่าไม่มีลูกเนี่ยเขาอาจจะจู่โจมเรานะ
อืม
ซึ่งช่างนาฬิการ้านผมอ่ะเคยนะพอยิงแบบไม่มีลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
เขารู้ว่าไม่มีลูกเนี่ยเขาพุ่งใส่
เขาก็จู่โจมเข้ามาหาเราเลยเราก็เลยต้องจำเป็นบางอย่างบางครั้งเราต้องเป็นต้องใช้ปืนบีบีกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับก็คือแค่ขู่เขาแหละเพราะว่า
อืม ขู่ขู่เฉย
ให้ทดลองดูได้ว่าพอเราเอาออกไปเนี่ยเขาก็วิ่งหนีแล้วไม่ทันได้ยิงเขาหรอก
ๆอ๋อไม่ทันได้ยิงพอเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้ก็
ใช่ครับ เขาก็รู้แล้วว่าเอ้ย
อืม
มีอาวุธที่แบบว่าอาจจะไปโดนทำร้ายเขาได้อะไรเงี้ยเขาก็จะหนี
อืมอืมเหมือนเราเองอยู่ที่นี่เหมือนเราต้องปรับตัวที่จะต่อสู้กับมัน
ก็ ในระดับหนึ่งเลยครับ
เออ
อย่าว่าแต่อย่างนั้นเลยร้านที่อยู่ทางข้างหน้าที่น้องผ่านมาเนี่ยเขาก็มีบีบีกันนะ
ค่ะเออ อืมก็คือ
ถ้าน้องไปดูอ่ะเขาก็จะมีกระบอกเล็กมั่งกระบอกยาวมั่งอะไรก็แล้วแต่
เอามาขู่เพราะคิดว่ามันต้องกลัวมันก็ได้ผล
ใช่ใช่ คือมันก็ได้ผลคือเขาพอเห็นปุ๊บเนี่ยเขาจะทิ้งจากรถที่เรากำลังระวังอ่ะ เราระวังรถให้ลูกค้าคือผมก็จะต้องให้ลูกชายผมเนี่ยคอยไล่ลิงให้ลูกค้า
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ